ได้ข่าวว่าล่าสุดเดี๋ยวปีหน้าใหม่จะไปเดินเมืองคาน
โอ้
เว
ก็เหรอคะ
ที่เดียวกับที่พี่ชมพู่ไป
หลายคนบอกว่าไปแทนชมพู่อ่ะ
เออ คือน้องใหม่ไม่รู้ว่าว่าจะได้ไปเนาะอันนี้ก็รู้ไปครั้งแรกแต่น้องใหม่ตื่นเต้นแล้วก็ติดตามอยู่แล้วค่ะว่าพี่ชมไปได้ใส่ชุดอะไรได้เดินเพราะหนูแบบลุ้นกับพี่พี่สาวมากว่าจะได้ จะสวยขนาดไหนเพราะทุกปีก็ทำให้ใหม่ตะลึงภูมิใจคือใหม่ตื่นเช้ามาจะต้องเปิดอินสตาแกรมแล้วก็แบบ หูใส่ชุดนี้หรออะไรเงี้ยแล้วก็แบบ cap แล้วก็ไป repost ต่ออะไรเงี้ยเพราะแบบภูมิใจอะค่ะแล้วถ้า
ปีหน้าได้ไปจริงไหมคะ
วันหนึ่งวันหนึ่งน้องใหม่มีเกียรติที่จะได้ไปนะคะเขาให้เกียรติใหม่ใหม่ก็ โหสุดจะดีใจแล้วค่ะ
คุยมาที่เราจะได้ไปแทนไปแทนอ่ะเรารู้สึกยังไงบ้าง
ก็อันนี้น้องใหม่ ยังไม่รู้ว่าจะได้ไปจริงๆหรือเปล่าอาจจะไม่ได้ไปเลยก็ได้นะคะก็ต้องขอบคุณทุกคนที่ลุ้นว่าน้องใหม่ก็รู้เหมือนกันว่าทุกคนก็หลายๆคนเนาะก็มีบ้างค่ะที่บอกว่าเอออยากอยากเห็นเราบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าถ้าไม่ได้ไปก็ไม่เป็นไร
แต่แสดงว่ามีผู้ใหญ่มีผู้ใหญ่มาติดต่อมาคุยแล้วใช่ไหมคะ
มีการทาบทามมาหรือเปล่า
ไม่มีค่ะเพราะว่าพี่ชมเป็น head to toe แต่ใหม่เป็นแค่ เส้นผมนะคะใช่ก็อาจจะต้องดูในหลายๆอย่างค่ะ
กังวลว่าคนจะมองว่าเราแย่งซีนแบบชมอะไรอย่างนี้ไหมเกิดถ้าปีหน้าเราได้ไป
ถ้าได้ไปจริง
โหหนูหนูว่าน้องหนูคงเทียบพี่ชมไม่ได้อะค่ะ ก็อย่าอย่าเอามาเปรียบเทียบกันเลยค่ะหนูเป็นรุ่นน้องขอให้หนูเดินตามแบบ เดินเดินตามพี่ดีกว่าเพราะว่าพี่ชมเป็น เขาเรียกเป็นไอดอลแล้วค่ะคือเทียบไม่ได้อยู่แล้ว
ใหม่คะหนักใจไหมคะ เพราะว่าพอมีประเด็นมาคนก็จะจับโยงว่าเอ๊ะไปแทนที่กันหรือว่ายังไง
อ๋อ ไม่หนักใจนะคะหนูคิดว่ามีประเด็นมาเขาอาจจะอยากให้หนูไป <laughs> อาจจะจุดประกาย L'Oreal Thailand
อ่า
ๆเราจะสรุปได้เมื่อไหร่อะพอจะรู้ไหมคะ
จ๋า ไม่ไม่รู้เลยจ้ะอืมแต่แต่อันนี้ไม่รู้ว่ายังไงเหมือนกัน
ค่ะมีการทาบทามมาไหมคะใหม่ พอมีแว่วๆจากผู้ใหญ่มาไหมหรือว่าผ่านทางผู้จัดการเรา
อืมไม่มีนะคะแต่ว่าแค่มันแค่มีว่าในสัญญาก็จะมีว่า รวมเข้าไปในสัญญาอยู่แล้วค่ะว่าเรื่องของเมืองคานเนี่ยอืม
พี่ขอถามเรื่องสัญญามันกี่ปีได้ไปเดินนะคะพี่ระบุ
สามปีขึ้นไป
บอกไหมคะสามปี
อ๋ออ๋อไม่ไม่ใช่ค่ะไม่ไม่ได้เหมือนเก็บแต้มอะไรขนาดนั้น <laughs> ไม่ใช่
ว่าต้องเป็นพรีเซนเตอร์ต่อเนื่องอะไรอย่างนี้ได้ไปเดิน
อืมไม่นะคะไม่ได้ไม่ได้ละเอียดขนาดนั้นว่าเป็นกี่ปีถึงจะได้ไป
ค่ะแต่ในสัญญาไม่ได้บอกชัดเจนว่าได้ไปปีไหน
ค่ะ ใช่ค่ะบอกแค่ว่าถ้าไปโอเคนะรวมอยู่ในสัญญานะก็คือต้องไป
เราอาจจะไปในบทบาท
ของเราเลยออไทยแลนด์อะไรอย่างเงี้ย
เป็นหนังมาแผลเก่าได้ไป โอ้ยไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ค่ะหนูอยากไปเพราะหนูชอบได้แต่งตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าถ้าไม่ได้ไปก็ มองพี่อยู่ตรงนี้แล้วก็ support คนไทยที่ได้ไปโอเคแล้วค่ะ
แต่สำหรับคนถ้าจะโยนไปแบบว่าแย่งซีนอะไรอย่างงี้น้องใหม่อยากจะบอก
ไม่จ้ะน้องใหม่ก็เนี่ยมาทีหลังเขาจะไปแย่งอะไรได้แล้วเราเราก็เป็นแค่ เหมือนเราก็เนี่ยเป็นใหม่ดาวิกาก็คืออยากให้ทุกคนมองมองว่ามันเป็นช่วงเวลา วันหนึ่งหนูขึ้นมาหนูก็ต้องไปเหมือนกันมันมันเป็นมันเป็น เขาเรียกว่ามันเป็นเรื่องปกติ
แสดงว่าเราก็มองเป็นเรื่องของโอกาสที่เราอาจจะได้รับในอนาคต
ใช่จ้าน้องใหม่มองว่ามันเป็นเรื่องของโอกาสค่ะโอกาสเลย
มีไปขอคำปรึกษาพี่ชมไหม
อ๋อไม่มีเลยค่ะเรื่องนี้เพราะว่าไม่ไม่ทราบว่าตัวเองจะได้ไปนะคะก็ไม่ได้ไม่ได้ไปปรึกษาเรื่องนี้เลย ใช่
ถ้าจะได้ไปจริงๆนี่จะกดดันเรื่องการแต่งกายอะไรอย่างนี้ไหมคะ
อ๋อตื่นเต้นนะคะคนจะแบบ อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า ยังไม่ได้คิดถึงขั้นนั้นค่ะ
ไม่คะถามเรื่องภาพยนตร์นิดนึง
จ้า
เลิฟซีนไม่ยอมเล่นอันนี้จริงหรือเปล่า
แผลเก่าแผลเก่า
อันนี้เหรอคะ <laughs> ก็เราคิดว่ามันยังไม่ถึงเวลามากกว่าค่ะหนูกลัวหนูกลัวคน น้องใหม่กลัวคนดูตกใจ <laughs> เดี๋ยวพี่ๆนักข่าวตกใจ
ในเนื้อหาหม่อมว่ายังไงบ้างคะ
เอ่อคุยกับหม่อมใช่ปะคะก็ไม่ได้พูดคุยอะไรรุนแรงนะคะก็คือเราเป็นเด็กเราก็ต้องนอบน้อมขอความเมตตาจากจากหม่อมค่ะว่า ในฐานะนักแสดงคือทำอะไรเราต้องไม่ขัดอยู่แล้วแต่ด้วย รวมกับหลายอย่างอย่างเช่นเรื่องของวัยเรื่องของภาพลักษณ์เรื่องของทุกอย่างดังนั้นเราคงเราคงยังไม่พร้อมแต่แค่ว่าเราขอเขาด้วย เหมือนขอความเมตตามากกว่าค่ะไม่ได้คุย
ว่าไงบ้าง
โอเคเลย
ใช่ใช่ก็จะเป็นหนังติดแนว
ทุกคนจะบอกว่าดุแต่ว่าหม่อมหม่อมไม่ถูกกับใหม่เลยอะหม่อมแบบ เข้ามากอดหม่อม บอกบอกทุกครั้งว่าฉากนี้จะเป็นฉากเกี่ยวกับความรักแล้วนะ มีแค่หอมแก้มอะไรอย่างเงี้ยค่ะหม่อมน่ารักกับใหม่มากจริงๆ
ไปเลยหรือเปล่าบท love scene อะไรอย่างเงี้ย
สำหรับ ที่อ่านมาแรกๆก็ก็ไม่ได้ไม่มีแล้วค่ะเพราะว่า พอเราพูดคุยกันเสร็จบทก็มาค่ะ
น่าชมอะไรอย่างเงี้ย
ลงไหม
ไปดูเรื่องอื่นเรื่องอื่นแทนที่จะดูเรื่องนั้นก็ได้เนาะเรามีเรามีเรื่องของความรักที่บริสุทธิ์แล้วก็แผลเก่ามันอยู่คู่กับ ประเทศไทยมันอยู่คู่กับคนไทยมานานค่ะเรื่องขวัญเรียมแม่แม่จะรู้จักเอ้ย ทุกคนก็จะรู้จักทุกคนก็รู้จักใช่ค่ะ
หลายคนเลยมองว่าจะไปขายที่ตัวพระเอกมากกว่าเรา เพราะว่าพี่นิว
เห็นว่าหน้า react ออกแรงมาก ใช่ค่ะก็ น้องใหม่ก็ขายอย่างอื่นก็ได้เนาะ
ยังไม่พร้อมกับใช่ ปฏิเสธไปตั้งแต่ตอนที่บทมาหรือว่าตั้งแต่เริ่มทาบทามเพราะว่าเราไม่ขอเล่นบทเลยซีนอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่ามาพูดคุย
อ่า พูดคุยแจ้งให้ทราบไปเลยค่ะแต่ว่าตอนแรก หม่อมเรียกเขาไปคุยบอกว่าเป็นเรื่องอะไรก็ รับทันทีค่ะแต่ก็แค่บอกว่าขออย่างนึงนะคะน่ารักน่ารักเป็นเป็นเด็กไปอะค่ะแต่ว่า คือมันมันเป็นประสบการณ์ในชีวิตที่นักแสดงคนหนึ่งได้รับอยู่แล้วโอกาสดีมากๆที่ได้ร่วมงานกับหม่อมแล้วก็จริงหม่อม ถ่ายหนังในในแบบที่ใหม่ไม่เคยไม่เคยเจอมาก่อนและได้ได้อะไรเพิ่มจากหม่อมมากจริงๆ